สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พ่อเด่นสิพามาเบิ่งคุณแม่กับน้องตั้ง พ่อเด่นได้ยินเสียงเพิ่นฟันฟืนปอกๆ พ่อเด่นว่าเพิ่นตื่น บัดนี้พ่อเด่นมาเห็นเพิ่นนึ่งข้าวนะ เพิ่นนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง กำลังเอาข้าวเย็น ข้าวเย็นนำครับ อีสานบ้านเฮา นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องครับ เมื่อคืนนี่คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นไปไต้แมงกินูนพี่น้อง เดี๋ยวพ่อเด่นสิถ่ายให้เบิ่ง นี่บ่แม่ แมงมันตัวนี้ อันบ่แม่นอันนี้ มา น้องตั้ง สวัสดีครับ อีคิว สวัสดีครับ ไต้แมงกินูน พ่อเด่นเลยสิออกมาเบิ่งหั่นเด้ อันบอกคุณแม่เพิ่นบ่ได้เอิ้นพ่อเด่นเมื่อคืนนี่ พ่อเด่นเลยบ่ได้ไปนำ บ่ได้ไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง นี่คุณแม่เพิ่นก็ออกมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณแม่ เป็นจั่งใด
สวัสดีค่ะ โอ้ย นอนปานตาย
<laughs> หลับดีขนาดบ่ เจ็บขาอีกแล้วเด้นี่แม่นบ่ ไปไต้แมงกินูนเพิ่นย่างเมื่อคืน ขาลาวไข้นะพี่น้อง มันเป็นตอมออยู่ข้างหลังลาวเห็นบ่ อันพ่อเด่นสิพาลาวไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ ไปเบิ่ง ไปเอ็กซเรย์เบิ่ง ไปหาหมอ
มื้ออื่นนี่แหละ วันศุกร์
มื้ออื่นวันศุกร์บ่แม่ พาปิดหมอ สิพาลาวไปเอ็กซเรย์เบิ่งว่ามันเป็นหยัง มันตุ่มบ่หล่ออยู่ทางหลังเนาะแม่ แม่จะหันหลังทางมา มาดู เห็นพี่น้องเห็นบ่อยู่อันขาพับลาวน่ะ คุณแม่เอามือออก นี่มันเป็นตัวนออยู่นี่แม่พี่น้อง บ่รู้ว่ามันเป็นก้อนอีหยังนะ สิพาลาวไปเช็คเอ็กซเรย์เบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่นบ่แม่ มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
มื้ออื่นนี่แหละ
มื้ออื่น
มื้อวันพฤหัส มันบอกให้ไปเอาวันศุกร์ ไปหาหมอพร้อม
ขาลาวมันบ่ดี ขาบ่ดี ลาวย่างดู ลาวไปมาดูนะ ลาวหากินเก่ง แม่ลาวห้ามใดลาวก็บ่อยู่ดอก ลาวเคยไป ลาวเคยไปหาอยู่หากินนะเนาะ แนวคนมันเคยไปแล้ว บัดนี้ลาวเป็นคนขยัน บัดนี้ นี่ลาวไปไต้แมงกินูนเมื่อคืนนี่ ฮอดบ่เอิ้นพ่อเด่น โอ้ย พ่อเด่นเสียดายหลาย ว่าลาวอยู่ ก็บ่เอิ้นผมแหน่ซั่นดอก
มื้อแลงก็ไปเอาอีก
มื้อแลงลาวไป พ่อเด่นสิถ่ายทำให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาอยู่จั่งใด แมงกินูนคือได้ เทลงแมงกินูนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ย แมงกินูนใหญ่บ่แม่นี่
นี่
ปาดโธ่
นี่ปานกลางนี่ มันจะมีตัวใหญ่
อีหยังแน่นั่นน่ะ
ต้นไม้กับจิ้งหรีด
คุณแม่เอาใบไม้ออกให้เบิ่งกันเด้อพี่น้อง มันสิเป็นหยัง ตัวใหญ่ แต่ว่าพ่อเด่นเหลียวเบิ่งนี่ตัวใหญ่ดอก จิ้งหรีดตัวใหญ่ โอ้ แมงกินูนใหญ่ตัวนี้พี่น้อง โธ่ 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 บ่แม่นแมงกินูนตัวน้อยๆ พุ้นน่ะ โอ้ย เฮ็ดหยังกินก็แม่นี่ แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้นี่ เฮ็ดหยังก็แซ่บเด้นี่
อันนี้ฮะ
แมงกินูนนี่แม่
โอ้ย แม่บ่เคยแกงหน่อไม้ส้ม
ทางอุดรเห็นเพิ่นเอาปีกออกแล้วเพิ่นแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
นี่ตัวมันใหญ่ อันนั้นยังบ่ทันละใหญ่
พี่น้อง
หลาย
เอาขึ้นไว้แม่ บ่เห็นพวกหนึ่ง ถิ่มไว้โพด
เดี๋ยว
ขึ้นไหม ขึ้นไหม
เอาใบไม้ออกก็จะมันบิว บิน อันนี้เอาเฮือมันกิน
ป๊าด แมงกินูนหยังมาตัวใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ย พ่อเด่นเสียดายไปนำเด้
มื้อแลงก็ไปแหละมัน
ป๊าด มื้อแลงก็สิออกอีกอยู่บ่
ออกซุมื้อ
อ๋อ
คันมันฮ้อนน่ะบ่ออกตั้งแต่ฝนตกแค่นั้น
แมงกินูน ตัวบักใหญ่แหม เพิ่นแมงกินูนน้อยๆ บ้านพ่อเด่น อันแมงกินูนอยู่หานำต้นขามแม่ๆ ตัวน้อยๆ อันนี้ อันนี้ตัวบักใหญ่พุ้นน่ะ เอิ้นแมงกินูนหยังแม่
แมงกินูนแดง
แมงกินูนแดง
เสียไปก้นมันแห้งฮูละเจ็ดละแปด
อ๋อ มันอยู่ในดินบ่
เออ คันแม่นมันประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมันลงไปแล้ว มันลงไปอยู่ในฮูมันแล้ว
บ่
มันสิออกตั้งแต่ทุ่มขึ้นไป
โอ้ แมงกินูนอยู่ในดินดีๆ พี่น้อง
กะซั้นแม่มาแต่ในบ้าน กะซั้นแม่สิย่าง ฟ้าวย่างไปเอา
โอ้ย พาผมไปเบิ่งแหน่ ผมจะได้ไปไต้
ไปเลย มื้อแลงยังวะ นี่นะ นี่นะ
บ่ฮู้จักหม่องว่ามันอยู่จั่งใดนะพี่น้อง พ่อเด่นบ่เคยไต้จักเทื่อ แมงกินูนอิหยังมันใหญ่คักแน่เด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งคัก พุ้นน่ะ ใหญ่คักอีหลีเด้พี่น้อง นะ ป๊าด นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นอยู่เพิ่นบ่อึดอยู่อึดกินดอกพี่น้อง เพิ่นฮู้จักหา อันนี้แมงหยังแม่ นี่แม่
แมงอันนั้นน่ะ เขาเอิ้นนั่นแมงบักหมี่หั่นน่ะ
ฮะ
มันๆ เลยนี่
โอ้ บ่เคยกินเด้แม่นี่ แมงหยังเกาะ
แมงอัน
แมงหยังเกาะ
จิ้งหรีดนะ
โอ้ อันจิ้งหรีด
ที่มันอันนี้พวกโป่งปีก
โอ้ จิ้งหรีดหยังมาตัวใหญ่แท้นี่
แมงจีล่อ จิ้งหรีด
โอ้ พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนแมงกินูน ตัวบักใหญ่เลย โทษ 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 มื้อแลงพาไปถ่ายคลิปนี่เด้อพี่น้อง อ่อนแม่ แม่ ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ เพราะว่าบ้าน จังหวัด
สิแกงอยู่บ่ สิเฮ็ดให้กิน
กินตัว อัน
อันมีหน่อไม้ส้มเหลือขวดหนึ่ง
เออ แกงใส่ไม้ส้มจักหน่อยนั่นเด้อ
แกงเบิดนี่แหละ แลงก็ไปเอาอีก เอากกหนามแท่งสามต้นหนึ่งเลยเนี่ย
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน
มันเอาบ่ทันมัน มันบินปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง มันบินเข้าป่านะ
เออ มันบ่บินลง
ทำขวดแย่ไหม
บ่บินลงมาใส่ไฟบ่
ไม่ทำขวดแย่ไหม
ครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งน้องตั้งเพิ่นเอายานาง เอามาเบิ่นพ่อเด่น <laughs> พ่อเด่นนึกว่าลาวมาหยัง วันได้บ่ได้ได้แล้วบ่ โอ้ ได้แล้วมาแล้วนะพี่น้อง เสียงเรียงเห็นบ่ ได้แล้วมาแล้ว มาบ่ทันเพิ่นซ้ำ โอ้ย มาเอายานางก็บ่เอิ้นนะเว้ย พ่อเด่นนึกว่ามาหยังเว้ย ถามยาย ยายยังรู้ว่าไปเอายานางซั่น โอ้ จักฮู้จักว่ามันเอาจังใดอะนะ ยานางนะ ได้แล้วบ่ พอแล้วบ่นะ ไปย่างไปเอาอีกแหน่จักหน่อยนะ ให้เอฟซีเบิ่งนี่มันอยู่จังใด ไป อยากเบิ่งว่าหม่องเพิ่นเอา เพิ่นเอาจังใดซั่นเด้ มันอยู่จังใด เพิ่นว่าน้องตั้งตัดผมออกแล้วหล่อเนาะว่าซั่น เออ เพิ่นก็วัยรุ่นอยู่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาหม่องจังใด เอารถผู้ใดซั่นอยู่หั่น มอไซค์ โอ้ เพิ่นมาเอานี่เนาะ เพิ่นสิไถเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ ไถฆ่าหญ้าซื่อบ่ ครับ นำน้องตั้งไป เพิ่นสิพาไปเบิ่งหม่องเอาย่านาง เป็นหยัง
ฮูแหย่เด้นี่
ฮูแหย่บ่
แม่นครับ
โอ้ พี่น้อง นี่ฮูแหย่ว่าซั่น น้องตั้งย่างไกลซุเพิ่นก็ฮู้จัก
ฮูแหย่
มาเอาย่านางครับ มาเอาย่านางครับ
เอาย่านาง
ครับ มาถ่ายคลิปซื่อๆดอก
ว่ามันถ่ายอีหยังนี่
ถ่ายฮูแหย่ เห็นฮูแหย่เลยถ่าย พี่น้องเบิ่ง จะมาไส โอ้ ครับผม ครับ นี่ก็ต้นผักติ้วเด้อพี่น้อง ต้นผักติ้ว โอ้ มันเป็นเขี้ยขึ้นจังซี่บ่ เออ นี่ต้นย่านางพี่น้อง นี่เขี้ยมัน
เนี่ยมานี่ครับ ของนี่แหละครับ
โอ้ น่ะ มันเด็ดเอาจังซี่เนาะ มันเบิ่งออกเนาะพี่น้อง ใบย่านางกับใบไม้มันก็สิบ่คือกันเนาะ เออ เราเด็ดเอาจังซั่น มันมีไปหมดเลยบ่นี่
มันไปเบิดเลย
โอ้ นี่เด้พี่น้อง เขี้ยมันนี่ เขี้ยย่านาง เออ เป็นจังซี่เนาะ นี่พี่น้อง ย่านาง ย่านางหลายขนาดเด้ เพิ่นมาเอาแต่ย่างมาแต่นี่ล่ะ พ่อเด่นบ่ฮู้จักว่าเพิ่นเอาอยู่หม่องจังใดนะ ครับ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกว่าลาวเอาอยู่หม่องจังใด ไป กลับเมือไป เอาย่านางไปเฮ็ดใส่หยังก่อนนี่
ว่าสิซุปหน่อไม้ครับ
อ๋อ เพิ่นสิซุปหน่อไม้พี่น้อง ที่ว่าเพิ่นเผาไว้หมู่บ้านนี่บ่ฮะ
แม่นครับ
เพิ่นเผาไว้หมู่บ้านเนาะ ครับพี่น้อง ตอนนี้น้องตั้งเพิ่นกำลังมาเอาอันย่านางไปเฮ็ดกิน ซุปหน่อไม้ว่าซั่น ได้มาแล้ว
กะมังดันน้อย กะมัง
ใส่เขาวันนั้นใส่
เออ นี่นะ
มื้อนี้ก็เมนูแมงกินูนเด้อพี่น้องเด้อ เมนูแมงกินูนกับซุปหน่อไม้ว่าซั่น โอ้ย อ่อนซ้อนแมงกินูนพี่น้อง ตัวบักใหญ่ ทั่วบ้านพ่อเด่นหากินยากขนาดที่บ่มีเลย โอ้ย แมงกินูนใหญ่
ที่ทำอะไรนะ
อันนี้ยังว่าน้อยเลยนี่ พู้นตัวใหญ่หั่นอยู่ในกกกระถินณรงค์ฝาก
โอ้ย ใหญ่กว่านี้บ่แม่
แฮงใหญ่กว่านี้
ป๊า
ถามมันน่ะดิ
ดโธ่
อันนี้ลูกมันอันนี้
มีใหญ่กว่านี้พุ้นพี่น้อง
ใหญ่กว่านี้อีก
พ่อเด่นสว่าส่ำนี้ก็ใหญ่แล้ว
นี่ยังว่าน้อยนี่
โอ้ย
นาเตี้ยเนาะ นี่ยังว่าน้อยเลยนี่ อยู่ในกกกระถินณรงค์อะเนาะ
ส่ำนี้
ก็ 2 นิ้ว
ป๊าด ส่ำนี้พ่อเด่นก็ว่าใหญ่คักแล้วเนาะ
ใหญ่สุด
นี่มันยังบ่ทันใหญ่
ใหญ่สุด 2 นิ้วครับ
เท่าใด แม้แต่ว่ามันมีสามระบบเนาะเตี้ยเนาะ
เออ ใหญ่สุด 3 โอ้ 2 นิ้วนี่แหละ
ป๊าด แสดงว่าอยู่นี่
มันมักอยู่นำ
อันนี้หั่นแมง เออ แมงกินูน อันนี้แมงกินูนหนามแทง อันนี้
แสดงว่าอยู่นี่อุดมสมบูรณ์คักเด้อพี่น้อง แมงกินุนใหญ่มี เอาปีกมันออกก่อนเนาะ ขั้นแรก
เออ
เฮาจั่งเฮ็ดกิน
ปีกมันออก
เฮ็ดหยังกินก็แม่น
ว่าสิแกงหั่นแหละ แกงให้โตกิน
ว่าสิแกงแมงกินุนให้พ่อเด่นกินเนาะ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ ครับ พี่น้องจั่งติดตามชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่คิว สวัสดีครับ จั่งพบกับคุณแม่อันตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ